รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมุนตามโลกวันนี้เรามาติดตามกันต่อเรื่องของวิกฤติยูเครนปี 2022 นะครับวันนี้ท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรจะมาฉายภาพลงลึกในรายละเอียดให้ท่านดูความต่อเนื่องปี 2014 มาถึง 2022 มีความเป็นมาอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามครับ
Ukrainian President Volodymyr Zelensky says he will always be grateful to Boris Johnson for his support. He has offered the PM pledging a new package of military and financial.
นะครับไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่ร่วมรายการก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ชี้ชัดนิดนึงว่าปี
ครับ
2014 เนี่ยโอเค รัสเซียมองแล้วว่าถ้าไครเมียมีปัญหาประเทศเขาจะถูกปิดล้อม ออกไม่ได้เลยเพราะนั้นทางออกทะเลน้ำอุ่นแห่งเดียวที่มีของรัสเซีย
ครับไม่
ก็จำเป็นจะต้องไครเมีย
ครับ
ยึดไครเมียแต่ท้ายที่สุดนั้นประธานาธิบดีสมัยนั้นคือน่าจะเป็นยานูโควิชกับเปโตรเชนโกที่ต่อเนื่องกันเนี่ย
ใช่ครับ
ก็โอนอ่อน
ครับ
แล้วก็เข้าใจรัสเซีย
ครับ
ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรก็ราบรื่นมานะครับแม้ว่าชาวโลกอาจจะสหรัฐอาจจะออกมาโวยวายหน่อยแต่ว่า
ครับ
คนประเทศเขาเองโอเครับได้
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นทางออกทะเลน้ำอุ่นแห่งเดียวของรัสเซียที่มีอยู่
ครับ ครับ
นะครับทีนี้มาต่อปีนี้ปี 2022 มันยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับนะเราจะเห็น
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมว่าเซเลนสกี้นี่เข้ามาปี 2019 คือประธานาธิบดีคนปัจจุบันเชิญนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเราจะเห็นว่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูพื้นเพนะครับผมคิดว่าท่านไม่น่าจะมีความรู้เรื่องการเมืองระหว่างประเทศและภูมิรัฐศาสตร์นะฮะเหมือนกับคนก่อนๆแล้วก็อาจจะดื้อรั้นหรือมีความคิดว่า
อ๋อ
ถ้ายูเครนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้รัสเซียคงไม่กล้าทำอะไร กับนาโต้อะไรทำนองนั้นนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
ผมว่าแกคงคิดแบบนั้นนะจึงพยายามนะฮะดื้อรั้นในการที่จะขอ ยื่นใบสมัครให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้
อืม อืม
ทั้งที่ในปี 2013 เนี่ยนะครับ
อืม
นะรัสเซียนะฮะปูตินเนี่ยก็เคยประท้วงหรือส่งกระแสว่าคุณอย่าเข้านะ
อืมอืม
นะฮะว่าเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อโซเวียตและโซเวียตรับไม่ได้แต่เขาก็ไม่สนใจ
อ่า
นะในสุดเนี่ยเขาก็ยื่นใบสมัครและจริงๆแล้วเนี่ยในนาโต้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรับ
อืม
ยูเครนนะโดยเฉพาะอย่างเยอรมันหรือ
ก็ไม่อยากมีปัญหากับรัสเซียอ่ะอ่า
ใช่ครับ นะฮะก็ค้านแต่ว่าผมก็ไม่ทราบว่าเขาเนี่ยก็ดันทุลังนะฮะ
อ่า
อยากสมัครเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ให้ได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้นำรัสเซียคือปูตินเนี่ยรับไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้ายูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอันที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดนะฮะ
อืม
มันเป็นประเพณีนะครับว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกนาโต้คุณก็ต้องร่วมซ้อมรบกับนาโต้
อืม
และก็มีฐานทัพของนาโต้อยู่ในประเทศคุณด้วยเผื่อว่ามีอะไรฉุกเฉิน
เออ เออ
นะกำลังนาโต้จะได้เข้าไปทันที
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่าคุณต้องมีความร่วมมือทางการทหาร
เออ
นะฮะที่ใกล้ชิดกับนาโต้
ซึ่งมัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้
มินเมเซียงอืม
รัสเซียยอมรับไม่ได้
อ่า
เพราะอย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับว่ารัสเซียมองยูเครนว่านี่มันเป็นดินแดนหัวใจเป็น
อืม
core area ของรัสเซียเพราะในอดีตเนี่ยนะครับศัตรูของรัสเซียทั้งหลายก็จะผ่านเข้ามาโจมตีรัสเซียโดยผ่านยูเครนทั้งสิ้น
อืม อ่า
นะเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับผู้นำทุกคนของรัสเซียนะผมคิดว่าเขารับไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผู้นำคนใหม่ของยูเครนเนี่ยคือ
เซเลนสกี้
เซเลนสกี้เนี่ยนะครับดื้อรั้นยื่นใบสมัครนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่าปูตินเนี่ยนะครับ ก็เลยแสดงท่าทีว่า ไม่ต้องการคัดค้านนะโดยการทำว่าซ้อมรบนะเอารถถังเนี่ยนะครับนะฮะไปซ้อมรบติดกับชายแดนของยูเครนแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้สื่ออะไรเขาไม่ได้กลัวไม่ได้ตกใจนะฮะอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนาโต้ต้องมาช่วยอะไรทำนองนั้นโดยเขาเลยไม่ผมว่าเขาเนี่ยนะครับ
อืม
ขาดความรู้เรื่องการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยไป
อืมอืม
เพราะเราจะเห็นว่ามหาอำนาจเนี่ยนะครับถ้าเผชิญหน้ากันแล้วเนี่ยลำบาก
อืม
นะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะถอยไม่ได้
อืม
ถ้าได้เผชิญหน้ากัน
อืม
ถ้าคุณถอยปุ๊บเนี่ยมันจะเสียเกียรติ
อืม
นะเสียอำนาจเสียอะไรทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับที่ผมคิดว่าเซเลนสกี้เนี่ยไม่ได้คำนึงถึง
อืม
นะเพราะก็คิดว่าโอ้นาโต้นี่ใหญ่โตแล้วตอนนี้รัสเซียไม่มีอะไรวอร์ซอแพคก็ล่มสลายไปแล้วรัสเซียคงไม่กล้าทำอะไร
อืม
นะผมคิดว่าเขาคิดแบบนั้น
อืม
ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดและในที่สุดเนี่ยนะครับในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดนะฮะกองทัพรัสเซียเนี่ยที่ว่าไปซ้อมรบนี่ก็บุก
อืม
ยูเครนเลย
อืม
แล้วก็ใช้เวลา1 เดือนนี่ก็ยึดได้ครึ่งประเทศ
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเห็นว่า รัสเซียเนี่ยนะครับมีเหตุผล นะฮะในการที่จะบุกยูเครนเนี่ยอยู่เยอะเลยนะฮะนอกเหนือจากอันแรกที่เราคุยกันเยอะแล้วก็คือว่ายูเครนเนี่ยมันเป็นดินแดนที่เป็นล่อแหลมที่สุดนะฮะ
เป็นคอแลนด์อืม
ของรัสเซียแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าแล้วก็ในอดีตเนี่ยนะครับศัตรูของรัสเซียก็จะผ่านมาทางยูเครนนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราจะเห็นว่า ในยุคสมัยใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า นาโต้เนี่ยนะครับก็เป็นศัตรูกับ
อืม อืม
รัสเซียมาตลอด
ครับ
นะฮะโดยในขณะที่รัสเซียเนี่ยก็มีกลุ่มวอร์ซอแพคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปูตินคิดว่าเอ๊ะเมื่อวอร์ซอแพคของเราเนี่ยล่มสลายไปแล้วทำไมนาโต้คุณเนี่ยยังตั้งอยู่ล่ะเพื่ออะไรก็แสดงว่าคุณมีนโยบายที่จะ
อืม อืม ยังอยู่
ทำลายเราใช่หรือไม่
อืม
นะฮะอันนี้เราเห็นว่านาโต้ตอบไม่ได้
อืม
เมื่อนาโต้ยังมีอยู่เนี่ยก็จะทำให้ปูตินเนี่ยคิดถึงความมั่นคงของรัสเซีย
อืม อืม
ว่าถ้าเกิดนาโต้เนี่ยบุกเข้ามาหรือมาเป็นขยายอิทธิพลเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วรัสเซียเนี่ยจะอยู่ได้ยังไง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำรัสเซียในอดีตอย่าลืมนะครับว่า รัสเซียเนี่ยก็เป็นจักรวรรดิเก่าแล้วก็ขยายดินแดนอยู่ในรัสเซียเนี่ยนะมา500 ปีแล้ว
อืม
นะเป็นอาณาจักรที่เก่าแก่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าผู้นำของรัสเซียไม่ว่าคนใดก็ตามเนี่ยนะครับมาพ่ายแพ้กับกลุ่มผู้นำยุโรปกลุ่มนาโต้อะไรเนี่ยนะครับ ปูตินจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจะเผชิญหน้ากับชาวรัสเซียได้อย่างไร
อืม อืม
เขาจะอยู่ในอำนาจต่อไปได้อย่างไรปัจจุบันเนี่ยรัสเซียเนี่ยก็ อ่อนแอลงมากทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองอะไรต่ออะไรต่างๆอีกแล้วแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยคงจะคิดถึงนโยบายนะครับว่า ถ้ารัสเซียเนี่ยสูญเสียยูเครนไปเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำให้นาโต้และยุโรปเนี่ยกลับมาเป็นใหญ่ในยูเรเชีย
อืมอันนี้สำคัญมาก
นะฮะ ใช่ไหมเขาจะมาเป็นใหญ่ในยูเรเชียและในที่
เพราะตามที่ผู้นำ แมคคินเดอร์พูดไว้
ใช่นะครับ
ถ้าใครครองยูเรเชียได้ก็คือครองทั้งโลก
ของโลกใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมก็คิดว่าปูตินเนี่ยคงยอมไม่ได้
เออ อืม อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่ต่อต้านเนี่ยถ้าก็แสดงว่าคุณยอมแพ้แล้ว
อืม
นะปล่อยให้นาโต้เนี่ยครองโลก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นนะครับว่า ปูตินเนี่ยได้เตือนแล้วนะฮะแล้วก็ได้ข่มขู่แล้วจริงๆรัสเซียเนี่ยมีนิวเคลียร์เยอะเลยหลายพันลูกแต่ถ้า
อืม
ถ้าตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งน่าจะง่ายที่สุดแต่จะเลวร้ายที่สุดเราก็นะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คงจะตายหมดรวมทั้งโลกก็คงจะตายหมดเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะ ขัดขวางไม่ให้ยูเครนก็คือต้องใช้กำลังทหารแบบธรรมดา นะภาคปกติเนี่ยครับคือกองทัพรถถังและก็เครื่องบินทิ้งระเบิดปูตินเนี่ยยังไงก็ยอมไม่ได้ในฐานะเป็นผู้นำของรัสเซียที่จะปล่อยให้ยูเครนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้
สวัสดีครับ คาถาชีวิตวันนี้ ผมอยากจะเสนอนะครับว่า ชีวิตอยู่ที่ตนลิขิต <laughs> รู้สึกว่าคาถาชีวิตผมนี่วนเวียนไปวนเวียนมาก็เกี่ยวกับชีวิตทั้งสิ้นเลยนะครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมเป็นในวันนี้ ผมเชื่อว่าเกิดจากการที่ผมกระทำทั้งสิ้น ผมไม่เคยคิดเรื่องดวงเรื่องโชคเรื่องชะตาแม้แต่น้อยเลยครับ ผมเป็นคนลิขิต ชีวิตของผมเอง คำว่าลิขิตของผมก็หมายความว่า เริ่มตั้งแต่วิสัยทัศน์ก่อน ผมเป็นคนที่มองการไกล แล้วก็มองในสิ่งที่มันมีเหตุและผล สิ่งที่ผมเดินไปข้างหน้านั้นจะต้องเกิดจากการที่ผมนั้นได้มีการศึกษาได้มีการวางแผนนะครับอย่างรอบคอบแล้วผมถึงจะไป ฉะนั้นทุกๆอย่างเลยครับที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่บอกว่าเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบก็ล้วนแต่เกิดจากความคิดของเรา ตั้งแต่วันแรกว่าเราจะทำนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นนิคมที่สมบูรณ์แบบที่สุดคำว่าสมบูรณ์แบบหมายถึงว่า 1 จะต้องไม่มีน้ำเสียไม่มีขยะไม่มีสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ นะครับ อันนั้นเป็นเงื่อนไขฉะนั้นเมื่อเราตั้งโจทย์เป็นอย่างนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นแบบนั้น อันที่สองเมื่อทำทำทำไปการแข่งขันในตลาดมันสูงขึ้น ผมก็แปลงนะครับให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะ ก็กลับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเมืองอัจฉริยะนี้แหละครับ ก็ เป็นสิ่งที่เราได้ร่วมมือกับ ประเทศญี่ปุ่นคือเมืองโยโกฮาม่า นะครับเขาเอาเทคโนโลยีเอาประสบการณ์มาช่วยเรา เห็นไหมครับว่า ทุกอย่างนั้นไปตาม นะวิสัยทัศน์ ไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เรานั้นทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ทำตามสิ่งที่เราได้วางแผนไว้ อันนั้นก็เท่ากับว่าเราลิขิตชีวิตเราเอง และการที่เราไปทำนั้น แบบนั้นไปทางทิศนั้นก็เป็นเพราะว่าเราเห็นว่า อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา แล้วอันนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับธุรกิจเรา และอันนั้นนั้นมีความคิดว่าเป็น all win all win ก็หมายความว่าทุกคนได้หมดเราได้ลูกค้าได้คนรอบข้างเมืองของเราก็ได้สังคมก็ได้โลกไม่ถูกเราเบียดเบียนเพราะว่าเมืองอัจฉริยะนั้นก็แปลว่าเป็นเมืองที่จะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่สร้างคุณประโยชน์ ทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งของใหม่ๆเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะเรามีการวางแผนเพราะว่าเรามีเป้าหมายอย่างถูกต้องเพราะเราลิขิตขึ้นมาเองฉะนั้นความหมายคิดว่าชีวิตอยู่ที่ตนลิขิตนั้นนั่นก็คือเป็นอย่างนี้แหละฉะนั้นแหละ นั่นก็คือเป็นแบบนี้ที่ผมว่านั่นเองเพราะว่าเราเป็นคนที่คิดเราเป็นคนที่วางแผนตามวิสัยทัศน์ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่เดิมนั่นเองขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
นอกจากนี้นะยังมีเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ในยูเครนเนี่ยสมัยเนื่องจากว่าในอดีตยูเครนเป็นของรัสเซียเพราะฉะนั้นมีชาวรัสเซียเนี่ยไปอยู่
อืม
ในยูเครนโดยเฉพาะตะวันออกของยูเครนเนี่ยจำนวนมากเลยนะคือถึง17ล้านคน
อืม เขาไม่ได้รับการปฏิบัติทัดเทียม
ใช่แล้วก็ถูกชาวยูเครนเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นพวกชาตินิยมเนี่ยกดขี่ข่มเหง
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ปูตินรับทราบ
อืม
อยู่แล้วก็พยายามจะคัดค้าน เพราะฉะนั้นนะฮะปัญหาเหล่านี้นะครับทำให้ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยทำให้ปูตินรับไม่ได้แล้วก็เลยใช้กำลังทหารบุก
อืม อืม
นะจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงด้วย ceasefire agreement ด้วยเรื่องกับปฏิบัติความทัดเทียม กับชนชาวรัสเซีย
ใช่ ใช่ใช่นะครับ
ในยูเครน
ในยูเครนด้วยเพื่อที่จะช่วยยูเครน
ครับครับ
แล้วในที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อบุกไปแรกๆเนี่ยนะครับ พวกชาวก็ได้รับการต้อนรับจากชาวรัสเซียที่อยู่ในยูเครน
อืมอืมอืม
นะแล้วก็พวกนี้ต้องการจะปลดแอก
อืม
นะอยู่ในเขตที่เราเรียกว่าดอนบาสนะดอนบาสเนี่ยนะครับต้องการจะเป็นเสรี
อ๋อดอนบัสอ่า อืม
นะฮะซึ่ง ถึงตอนนั้นนะผมก็คิดว่า ผู้นำของยูเครนเนี่ยน่าจะยอมรับแล้วก็ยุติสงครามได้เจรจาได้
อืม เพราะกว่าครึ่งเกือบครึ่งของประเทศนะของพลเมือง
ใช่ แต่เขาไม่ยอมไงฮะเพราะรัสเซียต้องบุกต่อ
ของยูเครนเนี่ยเออ อ่า
โดยรัสเซียก็คิดว่า ถ้ายึดเมืองหลวงได้ก็คงจะ
อ่า
เจรจาบีบบังคับยูเครนได้แต่ยูเครนเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่า
ครับ
คุณเสียหายมากแล้วไม่มีทางว่าคุณจะชนะได้แต่คุณไม่ยอมสู้รบ
เออ
จนกระทั่งประเทศเนี่ยเสียหายไปเรียกว่า2 ใน 3แล้ว
เออ
ถูกทำลายหมดนะฮะสนามบินฐานทัพอะไรต่ออะไรต่างๆของยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียทำลายหมด
อืม ได้แต่กำลังใจจากบางประเทศเท่านั้นเอง
ใช่และในปัจจุบันเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงจะหมดทางสู้แล้ว
อืม อืม อืม
ถึงจะได้เปิดการเจรจา
อืม
และเจรจาก็เจรจาหลายรอบและตอนนี้เราเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อรัสเซียเป็นฝ่ายชนะ
อืม
ได้เปรียบเนี่ยรัสเซียก็เลยเรียกร้องมากขึ้น
อืม
ไม่เพียงแต่ว่า รัสเซียเนี่ยต้องการให้ยูเครนเนี่ยนะครับไม่เป็นสมาชิกของนาโต้และยังห้ามอีกนะว่าคุณจะต้องยอมรับเขต
เป็นกลาง อืม
ภาคตะวันออกซึ่งมีชาวรัสเซียอยู่เนี่ยในดอนบาสเนี่ยให้เป็นอิสระ
อืม
แล้วก็จะต้องให้สัตยาบันนะรับรองว่าไอ้ดินแดนคาชเมียร์ที่รัสเซียยึดไปปี 1914นะคุณต้องรับรองนะว่าเป็นถูกต้องและเป็นของรัสเซีย
อืม
นี่คือเงื่อนไข 3-4 ข้อ
โอ้
ที่ปูตินยื่นขึ้นมาในภายหลัง
แสดงว่าดอนบัสเนี่ยเป็นคนรัสเซียในยูเครนที่อยู่มากที่สุดมีประชากรรัสเซียมากหนาแน่นที่สุด
อยู่ ใช่ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในที่สุดเนี่ยผมก็คิดว่า เขายอมเจรจา
อืม
แต่ประเด็นว่าเขาจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของรัสเซียที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเท่าที่ฟังดูนี่เจรจากันรอบที่
เออ
5ที่อิสตันบูลโดยมีตุรกีเป็นคนไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับ
อ่า ที่เกิดครับ
ก็เขาก็ยอมรับนะฮะว่าโอเคนะฮะเซเลนสกี้ยอมรับแล้วว่าเขาจะไม่เป็นสมาชิกนาโต้และจะดำเนินนโยบายเป็นกลาง
อืม
นะครับแต่แค่นี้เราจะเห็นว่า ปูตินก็ยังไม่พอใจนะเพราะต้องการให้แบ่งแยกดินแดนมาอีกเพราะในอดีตนะครับเราจะเห็นว่าผู้นำรัสเซียหลายคนเนี่ย
อืม อืม
ก็มีความคิดว่า รัสเซียเนี่ยควรจะแบ่งยูเครนเนี่ยออกเป็นสองฝ่ายเป็นครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครึ่งหนึ่งเนี่ยนำมาอยู่กับรัสเซียซะจะทำให้รัสเซียปลอดภัย
อืม
นะเพราะยังไงยังไงก็ยังน้อยก็ยังบล็อกศัตรูที่จะเข้ามาได้
อืม
นะถ้ารัสเซียยึดไปหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นนะว่าเอออันนี้มันก็ตรงกับคำเรียกร้องของรัสเซียในปัจจุบันที่ต้องการยึดดินแดนตะวันออกของยูเครนเป็นของรัสเซีย
เออ เออ
นะครับ
แต่นี่เสียงเริ่มอ่อนแล้วเรื่องจากนาโต้นะ
อันนี้เป็นเรื่องไป อ่อนแล้วครับเพราะว่าคุณสู้ไม่ได้
แล้วเนโต้หลายประเทศก็ไม่เอาด้วย
ครับครับเพราะเขาเข้าใจ
นะเพราะเขาก็ไม่อยากมีชักศึกเข้าบ้านอ่ะพูดไง
ใช่ครับครับ
นะ
เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าไอ้ปัญหานี้น่าจะจบโดยเร็วนะฮะ
เออ
ขึ้นอยู่กับผู้นำของยูเครนเท่านั้นว่าจะยอมรับกับความจริงข้อเท็จจริง
ยูเครน อืม
นะฮะอันไอ้ทางภูมิรัฐศาสตร์นี้หรือไม่
อาจจะเสียหน้าหน่อยแต่ก็ save ประเทศไว้ได้เยอะ
ใช่ครับ
ไม่ให้บอบช้ำกว่านี้
นะ และที่สำคัญที่สุดมันจะทำให้คนคุณตายน้อยลงเสียหายน้อยลง
อืม
เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นความรับผิดชอบของผู้นำยูเครน
ครับ
ที่คุณจะต้องคิด
อืม
ไม่ใช่จะคิดว่าฉันแพ้ไม่ได้ฉันแพ้ไม่ได้
อืม
คุณจะสู้
มัน
จนกระทั่งคุณเหลือคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ไอ้แพ้ไม่ได้ต้องดูกำลังตัวเองด้วย
<laughs> ใช่
ใช่ไหมไอ้แพ้ไม่ได้ประเภทแบบยักษ์เขาล้มลบกัน
นะ ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่ใช่ยักษ์นี่ก็
เพราะ
มีแต่
ผมครับ ผมคิดว่าการเจรจาเนี่ยคงจะมีต่อ
ต้องบอกว่า
ไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องยอม
lose game อืม ครับ
เพราะรัสเซียเนี่ยนะครับในการที่รัสเซียบุกเนี่ยก็เสียหายเยอะเหมือนกัน
เออ
นะฮะแล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจของรัสเซียก็ย่ำแย่เพราะเราก็จะทราบว่านาโต
แน่นอน
EU เนี่ยก็ sanction คว่ำบาตรรัสเซียทางเศรษฐกิจอีกเหมือนกันเพราะรัสเซียนี่ก็ลงทุนเยอะนะครับ
ทุกเรื่องอืม อืม
เสียหายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียก็คงจะต้องนะฮะเรียกร้องผลประโยชน์จากตรงนี้
ครับ อาจารย์มองไงว่า จีนกับรัสเซียเรารู้อยู่เขาแน่นแน่นกันมากด้วย
ครับ ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างระดับผู้นำที่เราเห็นกัน
ครับ ครับ
พบกันทีไรก็ชื่นมื่นนะแล้วก็
ครับครับ
การค้าการขายก็
ก็ดีครับ
ถีบตัวสูงนะขึ้นไปถึง
ครับ
40-50%
ใช่ครับจีนนั้นจะเป็นวางตัวเป็นกลาง
อ่า
และขอให้แก้ปัญหาโดยสันติวิธีโดยการเจรจา
อ่า อ่า
จีนเนี่ยระมัดระวังมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหตุให้สหรัฐแล้วก็กลุ่มนาโต้เนี่ยคว่ำบาตรจีน
อืม อืม
นะซึ่งจีนก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่านะครับ
อ่า
ผู้นำของ EU หรือนาโต้เนี่ยน่าจะส่ง message นะฮะเตือนยูเครนได้มากกว่านี้
อ่า
นะฮะนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ผู้นำยูเครนเนี่ยนะครับดื้อรั้นแสดงท่าทีต่อต้าน
อ่า
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ตอบโต้ นะฮะ การยื่นใบสมัครของยูเครนเพราะจริงๆนะเรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปี 13 แล้ว
มันตรงใจที่ผมพูดกับอาจารย์ตะกี้เลยบอกว่า
ครับ
แค่นาโต้บอกไม่ ยอมรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันจะ
ครับ จบ
คลี่คลายไปดีทันทีและเผลอๆจะยุติอย่างเรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้นะครับนาโต้ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยเหมือนกันว่าคุณน่าจะยับยั้งตั้งแต่
นะครับ อืม อืม ครับ อ่า
เขายื่นใบสมัครแล้วบอกว่าเรารับคุณไม่ได้แน่นอน
อืมอืม
อย่างนี้ก็น่าจะจบ
วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับเด็กครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือวิกฤตยูเครนภาค2ปี 2022 อาจารย์สุชัยได้ฉายภาพไปหมดแล้วมันสืบเนื่องจากอะไร เพราะนั้นก็เน้นนิดนึงว่าเพียงแต่เนโต้ ไม่อ้าแขนรับไม่ตอบรับ พูดออกมาให้ชัดเรียกว่าเขาเรียกว่า explicit ออกมาเลย articulate ออกมาเลยให้ชัดเจนว่าไม่รับยูเครนเข้าเนโต้ ผมว่าเรื่องที่จะยุติลงได้ดีนะครับ อย่างน้อยก็ ลดความรุนแรงได้มากทีเดียวแล้วก็ไม่ทำให้ทั่วโลกเนี่ย ต้อง รับผลกระทบ มากมายเช่นนี้ไปตามๆกัน วันนี้ลาไปแล้วครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิระเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมนะครับดูช่อง 5 กด 5 ติดตามย้อนหลังได้ทาง Merit TV Fanpage MERIT วัก TV นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องที่เป็นสาระเป็นสิ่งที่ท่าน น่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้จากท่านอาจารย์ ที่มีประสบการณ์และมองลึกมองละเอียดจริงๆวันนี้ลาไปแล้วครับพร้อมแต่ท่านอาจารย์สุรชัยศิริไกรขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
พระพุทธองค์ได้บอกว่าชาวพุทธที่ดีนั้น ต้อง ไม่ตื่นข่าวมงคลผู้สั้นๆว่าต้องเชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่อง โกตุหาลิกะ ซึ่งท่านแปลว่ามงคลตื่นข่าวคือเรื่องงมงายไร้สาระต่างๆนะชาวพุทธเราไม่ยุ่งด้วย ชาวพุทธที่แท้จริงนั้นเชื่อเรื่องกรรมคือเชื่อมั่นว่ามันสมองสองมือของเรานี่แหละ คือผู้กำหนดชะตากรรมของเราเอง และเราทำอย่างไรเราได้รับผลอย่างนั้น ดีชั่ว อยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเชื่อในหลักกรรมคือเราทำดีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเป็นฤกษ์งามยามดีนี่จุดยืนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ฉะนั้นถ้าเรารับสมอ้างว่าเราเป็นชาวพุทธก็ทำอะไรเกรงอกเกรงใจพระพุทธเจ้ากันบ้าง อย่าให้พระพุทธองค์ มาเจอชาวพุทธไทยในทุกวันนี้แล้วต้องเบือนหน้าหนีนะ เราเป็นชาวพุทธก็เชื่อคำของพระพุทธองค์ที่ว่า เรา ทำเหตุไว้ดีก็จะได้รับผลดี เราทำเหตุไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดีเราทำอย่างไรเราก็จะได้รับคุณภาพชีวิตอย่างนั้น ดังคำที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่า หว่านพืชเช่นไร ได้ผลเช่นนั้น คนทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วย่อมได้ชั่วพูดสั้นๆชีวิตเรามันจะดีมันจะชั่วนะมันอยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละสำคัญที่สุดไม่ต้องไปโทษปีชงปีอะไรเลยนะ นี่ชาวพุทธแท้จะต้องเป็นอย่างนี้ และแน่นอนว่าเรื่องปีชงต่างๆนั้นในมุมมองของชาวพุทธมันก็เป็นแค่สมมุติบัญญัติที่มนุษย์เสกสรรปั้นแต่งกันขึ้นมาไม่ได้มีสาระอะไรที่เราควรจะไปตื่นกลัวหรือวิตกอกไหม้ใดๆทั้งสิ้นกัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วมันไม่ได้เกี่ยวกับปีชงปีนักษัตริย์ชวดฉลูขานเถาะมาดลบันดาลสารกล่าวหรือมากลั่นแกล้งเราแต่อย่างไรใดๆทั้งสิ้นขอเจริญพร